ภุมมาจะโลกาธิปติสหัมปติกอัญชรีอันทิวรังอายาจทา สันติสัตตปรชภาชาติกาเทเสตุธัมมัง อนุกัมปิมังปะชัง
อันนี้เพิ่นก็ยังฮ้องว่าป้องกันตัวนี่เหมือนกันเจตนาวัดกันอย่างนี้ ข้อที่ห้าญาติโยมท่านทั้งหลายมีธรรมะ ธรรมะนี่ต้องฝึกตนคือรู้สิ่งสัมผัสที่มันเกิดจากอายตนะ ที่เราได้รับรู้ผู้ดูด้วยตาได้กลิ่นได้รับรสได้สัมผัส สิ่งเหล่านี้มันมีอยู่ในโลกมันจะบ่ขาดหาย ถ้าคนทำได้อย่างนี้เปิ้นฮ้องว่ามีสัมมาทิฏฐิญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ดังนั้น ถ้าเรามีทั้งห้าประการนี้มันเป็นธรรมะที่อยู่ในโลกอยู่ในธรรมชาติเกิดขึ้นทุกยุคทุกสมัยใครก็ตามปฏิบัติได้อย่างนี้ญาติโยมท่านสาธุชนท่านทั้งหลายคือเป็นคนมีสัจจะ นะเป็นคนรู้จัก รักษาความจริงว่าสิ่งใดจริงสิ่งใดเท็จพูดแต่ความจริงมีธรรมะหมายเอาความยุติธรรมก็คือรู้ดีรู้ชั่วมีอหิงสาบ่เบียดเบียนผู้อื่น มีสัญญมะคือสำรวมในกายวาจาใจ และก็มีธรรมะคือสำรวมอินทรีย์อายตนะของเราก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ดูได้กลิ่นเห็นสัมผัสแล้วเราก็จะรู้ว่าสิ่งนั้นเป็นอย่างไร วันนี้อาตมามีนิทานที่เปิ่นแอมมากับพระชาดก มีมานพอยู่คนหนึ่งญาติโยมท่านทั้งหลาย มานพคนนี้เป็นคนขยันขันแข็ง ก็ปฏิบัติตามโลกทั่วไปก็คือ ตั้งใจที่จะมีชีวิตอยู่ แล้วก็ตั้งใจประกอบสัมมาอาชีพ มีการมีงานทำทำมาหากินด้วยความสุจริตบ่ไปเบียดเบียนใคร อยู่มาก็สร้างฐานะสร้างเนื้อสร้างตัว เก็บหอมรอมริบเจ้าเล็กเจ้าน้อยไปทำงานก็ไปตัดไม้มาเถอะมาถึงบ้านก็มาผ่ามาเลื่อย ทำเป็นไม้แป้นไม้เสาทำเป็นฝ้าเป็นกระดานเตรียมไว้สร้างบ้านของตัวเก่าจากที่เคยเป็นบ้านไม้ไผ่ สะสมมาเจ้าเล็กเจ้าน้อยกำน้อยกำน้อย จนอยู่มาได้บ่เมินก็สามารถสร้างบ้านได้หนึ่งหลัง ในคนนี้ก็อยู่ด้วยความพอเพียง อยู่ด้วยความมีสติบ่ประมาทและก็เป็นคนมีใจดีเอื้อเฟื้ออาทรต่อคนอื่น แต่เป็นธรรมดาญาติโยมท่านทั้งหลายคนหาเช้ากินค่ำ ก็อยู่ไปตามอัตภาพ อยู่มาบ่เมินนะมียาจกวณิพกคนหนึ่ง เดินทางผ่านมา ด้วยร่างกายที่ผายผอม แล้วก็ดูและหิวกระหาย นายมานพคนนี้ด้วยความมีจิตใจเป็นคนดี นะเป็นคนเอื้อเฟื้อตามธรรมชาติตามอัตภาพ เห็นยาจกเดินมาก็เลยรู้สึกอินดู ก็เลย เอิ้นนะ เรียกนายยาจกคนนั้นบอกว่าโอ้ ท่านคงจะเหนื่อย เข้ามาพักที่บ้านของเราก่อนก็ได้เนอะ กินน้ำกินท่าหายเหนื่อยแล้วก็ค่อยเดินทางต่อไป เอานายยาจกคนนี้ได้ยินก็รู้สึกดีใจ โอ้คนนี้ท่านเป็นคนมีจิตใจดีก็เดินเข้าไป ได้น้ำได้ท่ากิน นายมานพคนนี้ก็ยังใจดีโดยที่ตัวเองก็ยังพอมีกินก็เลยเอาข้าวนะกับอาหารเล็กๆน้อยๆเอามาให้นายยาจกวณิพกคนนี้ทาน ก็บอกว่าท่านพักอยู่นี่ก่อนก็ได้หมดเป็นอย่าง เดี๋ยวผมต้องออกไปทำงาน ท่านหายเหนื่อยแล้วจะเดินทางต่อก็เอาท่านตามสบายเนอะก็เป็นอย่าง แล้วก็เดินออกบ้านไปทำงานตั้งแต่เช้า ปิ๊กมาตอนเย็นก็เห็นนายวณิพกคนนี้นั่งอยู่เหมือนที่เดิม ก็รู้สึกแปลกใจแต่ก็บอกว่าได้2 วันผ่านไปไอ้คนนี้มันก็ยังไปไหนเถอะ ก็หาข้าวหาน้ำเพื่อกินทั้งเช้าทั้งเย็น แล้วก็ออกไปทำงานอยู่ปกติ จนเริ่มเลยมาประมาณสักเกือบเดือนหนึ่งอดบ่ได้ก็เลยถาม ท่านก็คิดจะไปที่ไหนต่อละกัน นายวณิพกคนนี้เนี่ยอยู่มาเดือนหนึ่งติดสบาย แล้วก็ตกใจที่เจ้าของบ้านถาม โอ้อย่างใดเนี่ย ไอ้คนโดนถามก็รู้สึก ตกใจ เพราะมันอยู่เมินนะลืมตัว โอ้ไหนว่าท่านจะเดินทางไปที่ไหนต่อก็บ่ล่ำได้อู้กันผมพลิกมาก็เหนื่อยบ่ได้ถาม อ่ะเดี๋ยวผมจะไปข้างหน้านี่แหละบอกหูหนทางเหมือนกันนะ เดี๋ยวขออยู่อย่างสักวันสองวันกันแล้วกันแล้วจะไปละ เจ้าของบ้านได้ยินอย่างนี้ก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาหน่อย เพราะว่าอาหารก็ดีข้าวปลาอาหารที่ได้เตรียมไว้สำหรับตัวเก่าก็เริ่มจะลดน้อยลงไป อยู่มาแห่ง2 วันมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมอ่ะบอกเป็นยังคงจะอยู่สักวัน พอตกวันที่3หลังจากที่อู้กันญาติโยมท่านทั้งหลาย นายคนนี้ก็ปฏิบัติตัวแปลกๆมันตื่นเช้า มันลุกมากวาดบ้าน เสร็จแล้วมันก็จะนั่งอยู่หน้าบ้าน เจ้าของบ้านก็บอกรู้สึกแปลกใจอย่างแต่มันอาจจะอยากช่วยเขาเที่ยว ก็เลยทำตัวปกติเหมือนกันก็ไปทำงานแต่เช้าปิ๊กเข้ามาก็ มานอนบ้าน จนอยู่วันหนึ่งญาติโยมท่านทั้งหลายผ่านมาแห่งบ่เมินประมาณสัก7 วัน ปรากฏว่าไอ้นายวณิพกนี่ไปฮ้องป้อหลวงบ้าน บอกว่าป้อหลวง จ้วยมาไล่บ่าอ้ายนี่ไปกำ มันมาอยู่กับผมเมินน่ะ มันบ่ยอมไปไหน เอาละ เป๋นเรื่องละ ป้อหลวงก็บ่ล่ำฮู้จัก มันอยู่ปู๊นน่ะ ถ้าฮิมสันต้องกอกก็จะติดไปเหี่ยวน้ำโจ้ปู๊นน่ะ มันไก๋ ป้อหลวงก็บ่ล่ำหันมัน ก็เลยบ่แน่ใจ๋ว่าใผเป๋นเจ้าของบ้านแต๊ เอาละ ตั๋วเป๋นเจ้าของบ้านแต๊กาครับเนี่ย อ๋อ แล้วตั๋วแล้วยังบ่ไป บ้านผม ผมสร้างมากับมือ เริ่มเถียงกั๋นละ เอาละ ต่างคนต่างหาพยาน อ้าว แต่ละคนมีพยาน ใผมีพยานหื้อไปหามา นายวณิพกนี่ตั้งแต่มันทำตั๋วใหม่ ญาติโยมต้านตังหลาย มันตื่นเจ๊า มันกวาดบ้าน ทุกวันมันก็จะมานั่งนับว่ามีหลังคากี่แผ่น มีฝาบ้าน มีแป้นเต้าใด หน้าต่างมีเต้าใด เสามีกี่ต้น สูงเต้าใด วัดได้หมดละ เสาสูง 3 ศอก บันไดกี่ซี่ ไม้กะหยัง บอกได้หมด ปรากฏว่า แล้วมันก็ยังมีใผเตียวผ่านหน้าบ้าน มันเอิ้นกิ๋นน้ำอะ จวนเปิ้นกิ๋นข้าว มา มา มาแอ่วบ้านผม นี่มันว่าอย่างนี้ ใผก๋ายหน้าบ้านมัน มันก็นึกว่าไอ้คนนี้เป๋นเจ้าของบ้านแหละ ใผมาก็บอกว่าคนนี้เป๋นเจ้าของบ้าน คนนี้เป๋นเจ้าของบ้าน อ้าว เปิ้นมีพยาน เจ้าของบ้านแต๊ๆ บ่มีพยาน เป๋นคนหาเช้ากิ๋นค่ำ เตียวไป เจ๊าก็ออก มะแลงก็กลับมาบ้าน บ่ฮู้จักใผ อยู่ใต้บ้านปู๊น โอ้ เยียะใดดี บ่มีพยาน ตั๋วบ่มีพยานเนี่ย ตั๋วต้องออกจากบ้านไป โอ้ นายคนนี้ตุ๊กข์ใจ๋นัก เป๋นคนบ่เคยเบียดเบียนใผ พูดความจริง แล้วก็รักษาอยู่อย่างนั้น บ่เคยได้ทำหื้อใผได้เดือดร้อน ฮู้สึกว่า โอ้ โลกนี้มันทำไมโหดร้าย ปรากฏว่าก็บ่ฮู้จะเยียะใด ผมเป๋นเจ้าของบ้านจริงๆ ยืนยัน นะ ยืนยัน เรื่องเข้าเรื่องเข้า ญาติโยมท่านทั้งหลาย ร้องกั๋นไปร้องกั๋นมา จ๋นไปเถิงนายอำเภอว่า นายอำเภอท่านก็มาพินิจพิจารณาไตร่ตรองดูว่า เอ๊ะ ฮ้องมาถาม ไอ้นั่นก็ตอบได้หมดนี่ บ้านมีบันไดกี่ซี่ บ้านสูงเต้าใด เสากี่ต้น มีไม้แป้นกี่แป้น ไม้หลังคาเต้าใด มันตอบได้หมด ก่อนคือกว้างยาว มันฮู้ตวยนะ มันฮู้ตวยหมดทุกอย่าง เอ๊ะ นายอำเภอก็มานั่งกึ๊ดดู เอ๊ะ ไอ้นี่มันก็ฮู้ชัด เพราะมันบอกว่ามันเป๋นคนทำเอง มันก็ฮู้แต๊ แต่นายคนนี้มันก็บอกว่ามันเป๋นเจ้าของบ้าน แต่ถามอะหยังก็บ่ฮู้ มีไม้กี่แผ่นก็บ่ฮู้ หลังคามุงไปกี่แผ่นก็บ่ฮู้ นะ ฮู้กะซี่บันไดกับเสาบ้านตั๋วเก่านะ นายอำเภอก็เริ่มเอะใจ๋ เอ๊ะ เยียะใด ด้วยความเป็นคนฉลาดของนายอำเภอต้องยกมือท่านนายก นายอำเภอก็เลยฮ้องมาถามอ่ะฉันจะถามพวกเธอเป็นครั้งสุดท้าย อ่ะเธอต้องบอกสิ่งที่ มันมีอยู่ในบ้านของพวกเธอ ไอ้คนเจ้าของบ้านก็คิดบ่ออก ไอ้คนเป็น วณิพกมาเบียดเบียนเอาบ้านคนอื่นก็โอ้น้ำไหลไฟดับ นายอำเภอบอกเอ๊ะปกติเขาแบ่งบ้านให้เขาเนี่ยได้เอาละ ก็ต้องขุดหลุมเสานะญาติโยมเนาะ ขุดหลุมเสา แล้วตัวฝังเสาลึกไปเท่าไหร่เอาละ ไอ้คนแบ่งบ้านหูกะผมฝังไปประมาณศอกกึ่งมันว่า อ๋อฝังไปศอกกึ่ง ไอ้เจ้าของบ้านนึกออกบ้านผมครับเชื่อผมจะหลุมเสาทุกต้นผมเอาสตังค์เหรียญที่หามาได้ใส่เสาต้นไหนก็บัดก็บัดก็บัดมันว่า ความลบมาแล้ว <laughs> ต้องมีคนชี้แนะ ปรากฏว่านายอำเภอสั่งให้คนไปขุดหลุมเสาบ้าน ปรากฏว่าลึกศอกกึ่งแต่ เสาทุกต้นนั้นมีเงินเหรียญอยู่9 บาททุกต้นเลย ไอ้วันนี้พกนี่เถียงมาออกสักกำยืนตรวจสั่นพับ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  ปรากฏว่าโดน จับไปขังเรียบร้อย ที่อาตมาเอาเรื่องนี้มาอู้ญาติโยมท่านสาธุชนท่านทั้งหลายได้ฟังก็คือว่า ความจริงอย่างใดก็คือความจริงเนาะคุณครูปรีชาทำอย่างไว้ก็คือความจริงรอศาลตัดสินกันทำกรรมกันแล้วกัน60-30 ล้านนะ ดังนั้นไผ่ก็หนีบอกพ้นญาติโยมท่านสาธุชนท่านทั้งหลาย ความจริงเป็นเช่นใด ใครทำกรรมอันใดไว้ จะเป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะต้องเป็นทายาทแล้วก็เป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป พระพุทธเจ้าตรัสแน่นอนเหมือนกับนายคนเนี้ย แม้ตัวเราจะมีความเฉลียวฉลาดปานใดก็จ้างญาติโยมท่านทั้งหลายเราจะมีความรู้ความสามารถขนาดไหนก็จ้าง แต่ถ้าเราใช้ความรู้ในทางที่ผิด ใช้ความฉลาดไปคดโกงเปิ้น เราอาจจะมีความสุข ในขณะที่เราได้ของเปิ้นมา แต่เราบ่มีความสุขในการที่จะใช้มัน ที่จะดูแลมันที่จะรักษามันเพราะว่าอย่างทุกข์กลัวหายกลัวเปิ้นจับได้บ่มีความสุข ดังนั้นความจริงคือเราบ่ได้เบียดเบียนเราบ่ได้ไปทำให้เปิ้นได้ทุกข์ได้ลำบากเรามีความตั้งใจ ที่หามาด้วยความสุจริตแล้วก็ใช้ทรัพย์สินของเราที่หามาได้ด้วยความรอบคอบใช้ด้วยความประหยัดมัธยัสถ์รู้คุณค่าของมัน มันก็จะเกิดความสุข ดังนั้นนี่แม้จะมีภัยมาคดโกงเราไปก็บ่สามารถจะเอาทรัพย์ของเราไปได้ โดยเฉพาะทรัพย์ที่เป็นห้องว่าปัญญา คนมีปัญญาบ่สามารถที่จะมีไผมาปล้นเอาปัญญาของเฮาได้ ปัญญานั้นต้องเป็นปัญญาที่ฮู้ธรรมะห้าประก๋านอย่างที่อาตมาได้บอก ปัญญาตั๋วนั้นต้องฮู้ถึงสัจจะคือความจริง ความจริงเป๋นสิ่งบ่ต๋าย เป๋นอย่างใดก็เป๋นอย่างนั้น มีอย่างนั้นอยู่แล้ว เหมือนคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ดีอย่างใดก็ดีอยู่อย่างนั้น ที่มันเสื่อมเพราะคนเอาไปใช้ผิด ไปแปลความหมายผิดซะเอง มันจึงบ่ถูกต้อง ถ้าถูกต้องก็บ่เสื่อม นะ มีสัจจะแล้วญาติโยมท่านทั้งหลาย มีธรรมะ ธรรมะในที่นี้ตี้เอาความยุติธรรมคือความถูกต้อง นะ สิ่งใดถูกไม่ถูกเฮาก็ฮู้กั๋นอยู่ นะ สิ่งตี้สาม เปิ้นฮ้องว่าธรรมะ ธรรมะของเฮาต้องมีความสำรวม นะ ในอายตนะของเฮาคือตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ต้องระมัดระวังมัน นะ ญาติโยมท่านสาธุชนท่านทั้งหลาย มีสมัญญะคือรักษากายวาจาใจของเฮาหื้อมันเรียบร้อย หื้อมันดีงาม เพราะว่ามันเป๋นสิ่งสำคัญ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออวิหิงสา เฮาจะต้องบ่ไปเบียดเบียนผู้อื่น ถ้าเฮามีชีวิตอยู่ แล้วเฮามีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่น อันนี้ก็ฮ้องว่ามีความอหิงสา คือเฮายังเบียดเบียน เบี่ยงทุกข์ของเฮาไปหื้อคนอื่นอยู่ ดังนั้นฝากญาติโยมท่านสาธุชนไว้ในค่ำคืนวันนี้นะ อย่างใดก็ดีก็ขอหื้อท่านทั้งหลายได้พินิจพิจารณานะ จะได้ธรรมะเล็กๆน้อยๆประการใดก็ดี ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์แก่การดำเนินชีวิต เพราะธรรมะมันมีอยู่ในโลกนี้ เพียงแต่เอามาชี้แจงให้ญาติโยมท่านทั้งหลายได้เข้าใจชัดเจนมากยิ่งขึ้น ดังนั้นก็ขออนุโมทนากับท่านเจ้าภาพที่มาฮับเป็นเจ้าภาพกัณฑ์เตสน์กัณฑ์สวด ในงานบำเพ็ญกองกาลกุศลศพของคุณแม่สุวรรณ ทองเที่ยง อายุได้ 67 ปี๋ในค่ำคืนวันนี้ ขออนุโมทนากับคณะผู้บริหารและคณะครูอาจารย์โรงเรียนปิ้นรอยัลวิทยาลัย ตลอดถึงเพื่อนคณะสังคมศาสตร์สาขาไทยศึกษา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่รุ่นที่ 5 ที่ได้มาร่วมรับเป็นเจ้าภาพในค่ำคืนวันนี้ ร่วมกับคุณโยมณฤทัย คำเทพ และคุณโยมร้อยตรีสุวัฒน์ ทองเที่ยง ได้กระทำอยู่เป็นกตเวทิตา อุทิศเป็นทักษิณานุปทานทิศ อุทิศไปหื้อแก่คุณแม่สุวรรณ ทองเที่ยง หื้อท่านได้อนุโมทนา หากแม้นจิตตะดวงวิญญาณของคุณแม่ไปอยู่ ณ ที่หนึ่งที่ใดก็ดี ขอท่านจงได้มาอนุโมทนาฮับเอาบุญกิ๋นบุญตาน อันคณะเจ้าภาพลูกหลานได้กระทำ หื้อเป๋นดั่งข้าวของทิพย์ตังหลาย เป๋นดั่งสำเภาคำลำประเสริฐ นำจิตตะดวงวิญญาณคุณแม่สุวรรณ ทองเที่ยง ไปสู่สัมปรายภพที่ดี เป๋นปราสาทเงิน ปราสาทคำ หลังใหญ่หลังงาม อยู่บนสวรรค์จั๊นฟ้า ดั่งคำมักคำปรารถนาของลูกหลาน และด้วยบุญแห่งการฟังพระสัทธรรมเทศนาในค่ำคืนวันนี้ ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยอำนวยอวยพรให้คณะท่านเจ้าภาพลูกเต้าเหล่าหลานญาติโยมท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้อยู่ดีมีสุขจักอยู่ก็ขอให้มีโชคมีชัยจักเดินทางไปทางใดก็ขอให้ปลอดภัยเจริญในสัมมาชีพการงานทั้งหลายมั่งมูลทูลเต้าไปด้วยทรัพย์สินสถิงคารเงินทองทั้งหลายได้ดูตั้งกินได้ดูตั้งใจ ได้ดูตั้งเก็บไว้เปตานได้อยู่สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาเพื่อได้ฉลาดต่อเต้า 5,000 พระวรรษากันทุกคนทุกท่านอาตมาภาพแสดงพระสัทธรรมเทศนาในค่ำคืนวันนี้เห็นสมควรแก่กาลเวลาขอยุติดำรงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้
หันธรรมยังสาธุกรังกโรมาเส สาธุ สาธุ สา ธุ